ดาวน้อยกับเพื่อนผู้เงียบสงบ กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยภูเขาและป่าไม้ มีเด็กหญิงชื่อดาวน้อย เธอเป็นเด็กที่สดใส แต่ก็วุ่นวายอยู่กับความคิดและความรู้สึกมากมายในใจ วันหนึ่ง ดาวน้อยรู้สึกสับสนและไม่เข้าใจตัวเอง ทำไมในใจฉัน ถึงมีแต่เสียงแปลกๆมากมายจัง ทั้งเสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ และเสียงพูดคุยกันเองในหัว ฉันควรฟังเสียงไหน ดาวน้อยถามด้วยความสงสัย ดาวน้อยจึงเดินไปหา ปู่สายลม ผู้เป็นคนเฒ่าใจดีที่อาศัยอยู่กลางป่า ปู่สายลมยิ้ม และบอกว่า ดาวน้อย เสียงทั้งหมดนั้นคือเพื่อนของเธอ แต่มีเพื่อนตัวหนึ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือเพื่อนผู้เงียบสงบ ที่นั่งดูเธออยู่เงียบๆในใจ ดาวน้อยงง เพื่อนผู้เงียบสงบคือใครคะ ฉันไม่เห็นเขาเลย ปู่สายลมจึงพาเธอไปที่ลานกว้างในป่า ลองนั่งลง หายใจเข้าลึกๆ แล้วหลับตา เงียบๆ ฟังเสียงรอบตัวเธอ ดาวน้อยทำตามและได้ยินเสียงใบไม้กระซิบ เสียงนกร้อง เสียงน้ำไหลเบาๆ แล้วเธอก็เริ่มได้ยินเสียงในใจของตัวเอง ฉันรู้สึกกลัว ฉันรู้สึกดีใจ ทำไมฉันต้องคิดแบบนี้ ปู่สายลมพูดเบาๆ นั่นคือเสียงของความรู้สึก และความคิดของเธอ แต่เธอลองถามดูไหมว่า ใครกำลังนั่งเงียบๆดูอยู่ตรงนั้น ดาวน้อยหลับตาลงอีกครั้ง และในใจที่เงียบสงบนั้น เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนนั่งอยู่ข้างๆ เงียบๆ เขาไม่พูดอะไร ไม่เร่งอะไร แค่คอยดูแลฉัน ดาวน้อยคิด นั่นแหละ คือเพื่อนผู้เงียบสงบ ที่ไม่ใช่ความรู้สึก ไม่ใช่ความคิด แต่เป็นจิตสำนึกที่แท้จริงของเธอ ปู่สายลมพูดอย่างอ่อนโยน ถ้าเธอรู้จักเพื่อนคนนี้ดีๆ เวลาเธอรู้สึกวุ่นวายหรือกลัว เธอจะสามารถนั่งลง ฟังเสียงความรู้สึกและความคิดโดยไม่กลัว และรู้ว่าความคิดนั้นบางทีก็เป็นแค่การปกป้องเธอจากความกลัว ไม่ใช่ความรักที่แท้จริง ดาวน้อยยิ้ม และตั้งแต่นั้นมา เธอก็เล่นเกมเงียบ ฟังใจบ่อยๆ เธอเรียนรู้ที่จะฟังเสียงรอบตัว ฟังเสียงในใจ แล้วเธอก็ได้พบกับ เพื่อนผู้เงียบสงบ ที่นั่งเงียบๆดูแลใจเธอเสมอ